มาทุกคนพี่แบมวันนี้จะพามาเก็บผัก กลับบ้าน เก็บไปตำส้มเนาะ ผักปลูกเอง มี สิงไข่เบิ่งดูจ้ะพี่แบมปลูกสิงไข่โอ้ย โยน เบิ่งปลูกสิงไข่งามบ่จ้ะ ผักแพรว อีตูลาว แบมสิพามาเก็บ แตงกวาใหญ่ยักษ์ ใหญ่ยาวจ้าใหญ่ยาว อุ้ย ตามได้กินเมื่อบ้านได้นี่ มีจักหน่วย อุ้ยมีหลายหน่วยอยู่อุ้ยพุ่นน่ะ แม่ยายลาดเอามีดมาให้พี่แบม หน่วยที่สามมาตามมา มือกับแหงมือ พี่แบมมือหนักดิ พี่แบมมือหนัก มีกี่ลูก อุ้ยหลายลูกอยู่เด้อจ้ะ ลูกที่สาม ไปสี่ลูก ไปฝากพ่อ ได้แล้ว วันนี้แหละ ลูกที่โอ้ยมันกะสิขอบคุณขอบคุณจ้าพี่แบมเขากะสิว่า เอาลูกเขาออกเขากะสิเบาเวินเนาะ ปลูกต้นเดียวจ้ะปลูกปีนี้ปลูกต้นเดียว ไม่ได้ปลูกหลายต้น ได้แล้วห้าลูก ตูเล่า ผักบุ้งรอบที่ห้า ผักแพรว เมื่อวานพี่แบมปลูกผักบุ้ง ตรงเนี้ยเป็นที่ปลูกผัก ถั่วฝักยาวเอาออกมันบ่เป็นใบมันบ่เป็นหน่วย มันเป็นแต่ใบจ้ะ พริกกระดกดกเบิง เบิงดูจ้ะ พริกลังซางเลงเซงอยู่อุ้ย ดกคักดกแน่ พ่อใหญ่ลาสิหด สิพามาเบิงอันที่ยักษ์ กะหล่ำห่อยักษ์ เบิ่งดูจ้ะ ใหญ่ยักษ์ไหม อู้ ป๊าด แน่นแก่นมากๆเลย อันนี้เบิ่งดูจ้ะ คนจ๋า เบิ่งดู อุ้ย อันนี้ยิ่งใหญ่จ้ะ ใหญ่มากๆเลย บรอกโคลี ถั่วปีนี้ก็จะได้กินแล้วนะ ผักแพว แอปเปิลบ้านพี่แบม ปูน แอปเปิล หอมนะจ๊ะ หญ้า ตั๊กแตน นะ ตั๊กแตน ถั่วได้กินไปแล้วนะรอบนึง ถั่วแขกฝรั่งเห็นไหมจ๊ะ กรอบมากเลยนะจ๊ะ ตำอร่อยมาก เบิ่งดูดกดก พี่แบมปลูกบ่หลายจ้ะ ปลูกหลายเดี๋ยวกินบ่ทัน เบิ่งดู ดกบ่จ้ะ เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะตัดตอกดอกกุหลาบไปให้ ใส่หลุมฝังศพแม่ย่าเนาะ ย่าตั๊กแตน งามบ่จ้ะ คนจ๋า สวยมาก ดอกกุหลาบบ้านพี่แบม ดอกกุหลาบพันธุ์หอมด้วยจะหอมมากๆเลย สวยเนาะจ้ะเนาะ ดอกเขาสีสวยมากๆเลย ยอดกำลังอวบๆพอแจ่วนี่ แต่ว่าบ่เก็บดอกจ้ะ บ่มีแนวสิแจ่ว เอาไว้ให้มันหล่น ถ้ามันหล่นแล้วลงพื้นเดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ เดี๋ยวไปเก็บผักต่อจ้ะ ไปเก็บผักกันต่อ ลูกพรุนพี่แบมก็ดกดก เนี่ยจ้ะ ลูกพรุนเขาดกมากๆเลย ลูกพรุนดกมาก ดูสิคะ สะระแหน่ก็งาม เขาสิลาบเป็ด สิเก็บไปเฮ็ดลาบเป็ด อยากกินลาบเป็ด สะระแหน่พี่แบมสวยไหมคะ ปีนี้ลูกแพรไม่ติดเลย ผักติ้วฝรั่งเบิ่งดู แตกกอ กับไอ้นั่น ผักแป้น ผักแป้นบ้านเฮา เดี๋ยวเขาก็เป็นดอก เม็ดเขาก็ร่วง เดี๋ยวเขาก็เกิดปีหน้า โอ้ย อากาศมื้อนี้ฮ้อนมากๆ เลยจ้ะทุกคนจ้า ร้อนเหมือนอยู่เมืองไทยเลย มาเก็บผักกันต่อจ้ะ ผักจากสวน เราไม่รู้จะเก็บอะไรก่อนเนี่ย กะเพราก็พอได้ผัดไปแล้วนะรอบนึงกะเพราเนี่ย ก็เอาลง โหระพา เขาให้เด็ดมันเนาะ พี่แบมว่าจะทำไอ้นั่นกินอยู่ น้ำยาขนมจีน น้ำยากะทิ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวขอเก็บพริกก่อน